สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตึงมาพากย์นะครับก็คือผมจะอันนี้ครับก็คือหนังสือ Complete Flags of the world นะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันผมจะมารีวิวหนังสือ Complete Fix เมื่อ
อันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ
หนังสือเล่มนี้ราคาห้าร้อยบาท
เสียงไม่ค่อยดีผมเลยต้องมาพากย์เอง ราคา ห้าร้อยสิบห้า บาทนะครับ
ก็จะบอกเกี่ยวกับธงชาติของประเทศนั้นๆนะครับ
หนังสือเล่มนี้ครับก็จะบอกเกี่ยวกับ
แล้วก็จะแบ่ง
เอ่อธงชาติของแต่ละประเทศนั้นนะครับแล้วก็
ตามทวีป ของประเทศนั้นๆนะครับ
ใช้วันที่เท่าไหร่นะครับ
เป็นกาตาร์นะครับ
เริ่มใช้วันที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็บอกความหมายของธงชาตินั้นๆนะครับ
ก็จะ เขาก็จะบอกวันที่นะครับว่าเริ่มใช้ธงเนี้ย
ว่าสีนี้หมายถึงอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ
เมื่อปีอะไรเดือนอะไร
ก็สมมติอันนี้คือประเทศกาตาร์นะครับ
วันที่เท่าไหร่
เริ่มใช้ธงชาติเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อย
แล้วก็จะมีรายละเอียดของ ความหมายของสีในธงชาติแบบวันเลย
เท่าไหร่หนึ่งครับเจ็ดสิบเอ็ด นะ
แล้วก็
นะครับผม ก็นะครับนี่เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ
เขาก็จะแบ่งตามทวีป
นี่กำลังหาก่อนแป๊บหนึ่ง
ก็ส่วนมากก็จะเน้นไปที่ธง
เขาก็จะอย่าผมลืมบอกนะครับ เขาจะแบ่ง
หนังสือเล่มนี้นะครับ
ประเทศตามหมวดหมู่ของทวีปนะครับ
ชอบมาก ซื้อมาเมื่อวาน
นี่ไงผมเจอแล้วธงชาติไทยนะฮะ
แต่อยู่ในไม่เจอแล้ว อันนี้ครับ
อ่า เริ่มใช้สองหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ
ก็จะบอกทำไมเขาเริ่มใช้ พันเก้าร้อยสิบเจ็ด
เขาก็จะบอกความหมายครับว่าสีฟ้า
เราจะบอกความหมายของชาตินะครับ
ใช้ทำอะไรนะฮะไอ้สีฟ้าหมายความว่าอะไรนะครับ ความหมายคืออะไรนะครับ บอก
สีฟ้าหมายถึงอะไรนะครับ
ความหมายของธงชาตินั้นๆนะครับ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ
ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดกดไลค์กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ Matickub นะครับ
กดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ วันนี้เพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานอย่าลืมไปซื้อกันนะ หนังสือทั่วไปนะครับน่าจะเจออยู่แต่ว่าน่าจะหายากนะครับ
แล้วก็อย่าลืมไปซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับหายากแล้วนะครับ Complete Flags
ครับ
of the world.